สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านดองกี้สาขาอากิฮาบาระ เพื่อที่จะขึ้นไปยังเธียเตอร์ของ AKB48 เมื่อขึ้นมาถึงชั้น 8 ก็จะพบกับตัวอักษรคำว่า AKB48 Theater ขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้า ตามมาด้วยรูปภาพติดฝาผนังของสมาชิก AKB48 ส่วนนี้จะเป็นถ้วยรางวัลและผลงานต่างๆ ที่ผ่านมาของ AKB48 และ 48 Group ตั้งแต่ถ้วยรางวัลรวมถึงสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ถัดเข้าไปจะเป็นห้องน้ำ ก่อนจะเข้าเธียเตอร์ หากมีกระเป๋าหรือถุงประเภทต่างๆ จะไม่สามารถนำเข้าได้ โดยสามารถฝากไว้ในล็อกเกอร์ของทางเธียเตอร์ได้ในราคา 300 เยนและใช้ได้เฉพาะเงินสด ก่อนจากกันขอฝากจอแนะนำ member น่ารักน่ารักที่ข้างประตูเธียเตอร์กันสักหน่อย